ผสมปลาขยงนิดนึงมันไม่ถึงครึ่งโล
มันบ่พอหรอกหลานมีอยู่80
มีจะ80ก็ขายมา มันไม่ยากหรอกมาจะเอาไหม
เอานะให้นะ
จะเอาไหม เอาให้มา
ปลาเนื้ออ่อนผสมปลาขะแยงบ่
จะเอา ไม่ใช่ปลาขยงใช่ปลาขยง
ปลาขะแยงหลายบ่ล่ะ
ผสมปลาเนื้ออ่อนแต่ปลาเนื้ออ่อนมันจะเยอะกว่าปลาขยงเวลา4
ปลาเนื้ออ่อนเด้
ตัว 5 ตัว
มีส่ำนี้ได้
อ่ามา
โอ้ดีใจแต่ว่าแม่ค้าคือใจดีแต่ว่าแม่ค้าใจดีแต่ว่า <laughs>
ไม่ยากหรอก มี ค่ะ
มันเหลือ งบซ้ำนี่ <laughs> เอาไปแกงอ่อมๆเนาะล่ะเนาะผักกะแยงอยู่เฮือนมีแล้วพี่น้องจ้ะเอาไปต้มแกงอ่อมๆสดน้ำนะคะพี่น้อง อ่ะตัวเอาขี้ออกแล้วมันบ่ละ
จ้าเรียบร้อยค่ะต้มได้เลย
เอาต้มได้เลยนะคะพี่น้องจ้ะ จัดไปละเด้อพุ่นนะโอ้ผักกะแยงเหลือ90พี่น้องเหลือซ้ำนั่นนะคะ บรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะทุกคนนะคะช่วงเย็นนะคะ เนี่ย สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย นะคะ
ไลฟ์แม่ค้าสาวสวย
มานะสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะ ได้อะไรทานเนาะมาคำๆเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ไป ค่ะทุกคน นี่ไม่รู้ว่าเรา เอาลงไลฟ์หรือยังอ่ะ16นะ15 นาทีเดี๋ยวเอาฝั่งนี้นะทุกคนนะ ก็เลือกปลาไปแล้ว บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ FC ไปเดี๋ยวเราเดินไป ได้แล้วปลาเนื้ออ่อนแล้ว สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะอยู่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะสวัสดี20ท่านด้วยขอบคุณ3เลิฟด้วยนะคะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะข้ามมาแล้วก็สิเงียบด้วยป่ะนี่ สิมิจิลีได้ป่ะนี่ยิ้มใจแน่ก็ได้ดอก นี่ค่ะ คำว่าเจ็บท้องซื้อละลาบักซีดานั่น มันเจ็บท้องว่ามันเป็นกรดมันกินบ่ได้ กินนมจีนน้อยๆก็เจ็บน้อยๆได้ล่ะท้องมันยังบ่ดีไหม เดี๋ยวต้มแกงปลาเนื้ออ่อนลองดูนะคะต้มปลาสดน้ำแล้วค่ะมื้อแลงนะคะ ลูกสิว่าจังไดบุเกิดเป็นมือกินแต่ปลาลูกว่านะคะพี่น้อง <laughs> แม่ซื้อเป็นอย่างเดียวซื้อปลาว่าซั่น นะ
ออกไปนานหรือยังเพิ่งไป
ค่ะพี่น้อง ไปเฮานางโตนะคะทุกคนเนาะ ค่ะพี่น้องจ๋ามีตลาดบ้านข่อยเด้อ ปลาทอดก็มีนะคะของสำเร็จก็มีนะคะบักส้มมอยางกายมันก็ปลูกเสียบทองแล้วนะคะทุกคนนะคะสวัสดี20กว่าท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลย หมกปลาซิวนะคะหมก30 บาท อะไรนะคะอ่อนนะ หมกไงนะพี่น้อง30
30 จ้า
บาทอีแม่ว่า หมกปลาซิว
หมกปลาซิวนะคะ ไม่ใช่ของใหญ่นะคะปลาซิวคือมันเล็กค่ะ
<chuckles> ไปว่าเป็นเลยวะนี่ปลาเลือก
จ้า เอาเลยจ้าหอยใหญ่อยู่หอยน่ะ
หอยสดหรือไม่สด
หอยสดหรือไม่สด
ก็สดมั่งไม่สดมั่งละบางครั้งบางคราวอ่ะ
เอ้ยเนาะ อ่ะ
สะอาดจ้า ไม่
<laughs> ว้ายตายแล้วจะกรี๊ดแล้วกันทีนี้นะทุกคนอ่ะจ้ะ
เขาถามว่าหอยเหม็นไหมแล้วก็ตอบว่าไม่
ใช่เนาะหอยเนาะพูดเรื่องหอยเนาะยาย พูดเรื่องหอยเนาะ
ดำนะมันดำหอยอ่ะ
เออ โอเค <laughs> เอ้ยมันจังสิว่า
เบิดคำที่เว้า
ปาด
พอหูข่าวทั้งบ้าน
โอ้บาดนี้โศกได้บาดนี้ <laughs> เอ้ยนะทุกไป acting ดีมากนะทุกคนไป คนเยอะนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เราอยู่ในตลาดสุรินทร์บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ คนก็จะเข้ามาเรื่อยๆเยอะด้วยนะทุกคน เนี่ยเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุก ๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวมินเก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะที่ตลาดสุรินทร์